Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
สายตรวจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย
นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทาง ไปลองเลย Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม
ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน สายตรวจสิ่งแวดล้อม วันนี้เรามากันที่การสัมมนาเพื่อเผยแพร่ผลการศึกษาและรับฟังความคิดเห็นในโครงการศึกษาสำรวจและประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ของการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ในพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น แปด อาคาร หนึ่ง กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และระบบการประชุมทางไกลออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom โดยได้รับเกียรติจากคุณศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิจิตรศรีสงวนวงศ์ หัวหน้าโครงการ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน นำเสนอผลการศึกษาโครงการวิจัย ความสำคัญและที่มาของโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กฤษ วันอิน ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยา ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรม และกิจกรรมเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กล่าวถึงการสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลในเขตพื้นที่ อี อี ซี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วันดี ไทยสยาม ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กล่าวถึงสภาพการใช้น้ำ และความต้องการน้ำในเขตพื้นที่ อี อี ซี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นนท์ วรพานิช ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิต คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กล่าวถึงการประเมินต้นทุนการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ และการกำหนดราคาค่าน้ำที่เหมาะสมในพื้นที่ อี อี ซี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มานะ ลักษมีอรุโนไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กล่าวถึงการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ จากการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ในพื้นที่ อี อี ซี
คณะกรรมการน้ำแห่งชาตินะครับ ได้มอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยไปสำรวจหาแหล่งน้ำบาดาล ในภาคตะวันออกนะครับเพื่อรองรับ การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจคือหรือ อี ซี นะครับในภาคตะวันออก ว่ามีแหล่งน้ำบาดาลเนี่ยเพื่อจะเป็นน้ำต้นทุน ในการเสริมให้กับประชาชนที่อยู่ในภาคตะวันออกเกี่ยวกับเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเกษตรและน้ำเพื่อภาคอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ ขณะนี้เราได้ไปการทำการสำรวจนะครับและจัดทำฐานข้อมูลพร้อมทั้งแผนที่เกี่ยวกับเรื่อง น้ำบาดาลในภาคตะวันออก ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับวันนี้เราได้มีการ สัมมนานะครับจัดสัมมนาหรือ มาวิเคราะห์สังเคราะห์กันว่าโครงการนี้มีความ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างไรนะครับ
ต่อจากนั้นเป็นการอภิปรายเรื่องแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ความหวังใหม่ของ อี อี ซี โดยมีคุณศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ดอกเตอร์เกษมสันต์ จินนวาโส ที่ปรึกษาพิเศษด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิจิตรศรีสงวนวงศ์ หัวหน้าโครงการ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ดำเนินรายการอภิปราย พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพื่อหาแนวทางและบทสรุปที่ดีที่สุดในการศึกษาวิจัยโครงการที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากนี้นะครับทางกรมนะครับจะได้นำข้อมูลที่ได้อยู่นะครับเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้กับ ประชาชนทั่วไปที่สนใจในการใช้น้ำบาดาลนะเพื่อเป็นวัตถุในการผลิต ในภาคอุตสาหกรรมหรือภาคการเกษตรและอุปโภคบริโภค ซึ่งจำนวนทั้งสี่แหล่งนะครับที่เราได้ค้นพบร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ กับประชาชนหรือประเทศชาติโดยรวมอย่างน้อยก็จะทำให้ ต้นทุนการผลิต สินค้าภาคอุตสาหกรรมหรือภาคเกษตรเนี่ยลดลงแล้วก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้มีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างพอเพียงนะครับหรืออย่างน้อยก็เป็นการลดต้นทุนน้ำที่ใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับเพื่อให้มีปริมาณน้ำเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการของ ประชากรที่อยู่ในภาคตะวันออกครับ
จากงานวิจัยนะคะซึ่งเป็นการสำรวจศักยภาพน้ำนะคะแล้วก็ประเมินความคุ้มค่าของการใช้น้ำบาดาลขนาดใหญ่ในพื้นที่ อี อี ซี เราก็ค้นพบค่ะปริมาณน้ำศักยภาพน้ำที่เกิดขึ้นใน อี อี ซี เราค้นพบอยู่สี่แหล่งนะคะใหญ่ๆนั่นก็คือบางน้ำเปรี้ยวพนมสารคามสัตหีบและบ้านค่ายนะคะในทั้งสามจังหวัดนั้น นอกจากนั้นเนี่ยเราค้นพบแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่สี่แหล่งนี้เรายังได้แผนที่ค่ะที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนะคะเราเอาข้อมูลที่มีปริมาณและก็ศักยภาพน้ำนั้นเอาไปต่อยอดในการประเมินความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์เราก็ได้ดูต้นทุนในการเจาะน้ำบาดาลต่างๆนะคะโดยเราได้นำเสนอเป็น scenario ว่าถ้าต้นทุนแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่กดเจาะน้ำจริงๆแล้วยังมีต้นทุนที่เราคิดค่าอนุรักษ์การใช้น้ำบาดาลที่นำเสนอออกเป็นหลายๆรูปแบบนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เอามาประเมินความคุ้มค่าและเราได้นำเสนอแผนการบริหารจัดการน้ำบาดาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งในผลงานวิจัยเนี่ยเราได้นำเสนอไปถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะการบริหารจัดการน้ำที่ว่านี้เราเน้นย้ำนะคะว่าการศึกษาเราเนี่ยมาจากการสำรวจแล้วก็มีการส่วนร่วมจากภาคประชาสังคมเป็นตัวตั้งและเสนอแผนด้วยการบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไปในวันข้างหน้าของประเทศไทยค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทาง ไปลองเลย Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม
ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วันนี้เราจะพาท่านมาพบกับบทบาทหน้าที่ของซอนต้าสากล ภูมิภาค สิบเจ็ด เขต หก ประเทศไทย ภายใต้การนำของสอนเชียน ดอกเตอร์สร้อยเพชร เรสานนท์ ผู้อำนวยการเขต หก ประเทศไทยคนใหม่ กับนโยบายในประเทศไทยและกิจกรรมต่างๆค่ะ
ซอนต้าสากลประจำภูมิภาค สิบเจ็ด เขต หก ประเทศไทย ตั้งขึ้นมา ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ โดยท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ นพวงศ์ ณ อยุธยา เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านผู้หญิงเองนั้นเป็นปูชนียาจารย์ นอกจากจะเป็นบุคคลที่สำคัญแล้ว ท่านยังได้รับการแต่งตั้งเป็นปูชนียาจารย์นะคะ เป็นอาจารย์ที่ก่อตั้งคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิญญาณของท่าน ความเห็นของท่านยังอยู่ในซอนต้าประเทศไทยเสมอและตลอดมา ดังนั้นกิจกรรมของเราจึงต่อเนื่องเกี่ยวกับในด้านของการศึกษา การรณรงค์ที่จะเพิ่มพูนศักยภาพของสตรีและเด็กสร้างเสริมในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านของการศึกษา ด้านของการเสริม ด้านอาชีพนะคะ และการปรับทัศนคติให้เป็นผู้นำ ของสังคมในเยาวชนค่ะ ในทั้งหมด สิบแปด สโมสรนะคะ ทั่วประเทศไทยเราร่วมมือกันช่วยเหลือนะคะ ในทุกระดับอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือในด้านของทุนทรัพย์ แล้วเรายังให้องค์ความรู้ในหลายๆด้าน โดยเฉพาะในด้านที่เกี่ยวกับการรณรงค์ การยุติความรุนแรงต่อสตรีและเด็ก การรณรงค์การท้องไม่พร้อมนะคะ หรือคุณแม่วัยใสนะคะ การท้องที่ยังไม่พร้อม ขณะเดียวกันก็รณรงค์ในเรื่องของการยุติการให้ เด็กและเยาวชนแต่งงานโดยยังไม่ถึงวัยอันควร ในสามเรื่องซึ่งเราได้ลงไปที่สถานศึกษาเกือบทั่วประเทศไทยนะคะ ในหลายๆโรงเรียนที่เราไป และก็ได้รับความสำเร็จผลประสบ นะคะ ความสำเร็จอย่างดียิ่ง เด็กๆเยาวชนประเทศไทยเรานะคะ มีความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ ถ้าว่ากันไปแล้วเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เราจะพูดเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เลย ผู้ใหญ่จะบอกว่าถ้าเราพูดเรื่องเหล่านี้จะเป็นการสนับสนุนให้เด็กๆนะคะ มีเพศสัมพันธ์ในวัยอันไม่ควร แต่เมื่อโลกเปลี่ยนเปลี่ยนไป เราต้องปรับการให้องค์ความรู้มาเป็นเชิงรุกมากขึ้น คือสอนเด็กๆว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้น เขาจะ แก้ไขปัญหาอย่างไร และเขาจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร ซึ่งเราก็ประสบความสำเร็จในหลากหลายโรงเรียนค่ะ ซึ่งเป็นผลงานที่ทางเขตหกประเทศไทยมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับเยาวชนนะคะ ผู้ใหญ่เห็นเยาวชนเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าเสมอสำหรับประเทศไทย ประเทศเฉยๆจะอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีทรัพยากรบุคคลที่ดี ประเทศจะดีก็ต้องมีทรัพยากรบุคคลที่ดี เยาวชนน้องๆจะเติบโตไปเป็นทรัพยากรบุคคลที่ดี ได้รับการปลูกฝังก็ต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่ยังเล็กมาช่วยกันค่ะ รวมพลังสร้างสรรค์สามัคคี รุ่นอาวุโส รุ่นที่วัฒนาพัฒนาแล้ว และรุ่นที่กำลังจะพัฒนาเป็นเยาวชน มาร่วมกันสร้างประเทศไทย ที่ดีร่วมกันค่ะ
ทบ.ส่งความห่วงใยให้ปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยของกองทัพบก และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลช่วยเหลือประชาชน กรมแพทย์ทหารบกจึงได้จัดกำลังพลจิตอาสา ดำเนินการทำความสะอาดตามจุดสัมผัสต่างๆ ในพื้นที่บริเวณแหล่งชุมชน เก้าอี้พักคอยป้ายรถประจำทาง โดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ด้วยการเช็ดถูและพ่นบริเวณจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ซึ่งช่วยลดปัจจัยเสี่ยง ลดโอกาสการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีแนวโน้มในการแพร่กระจายเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ และเพื่อให้ประชาชนผู้สัญจรโดยสารรถขนส่งมวลชนเกิดความมั่นใจ โดยได้ดำเนินการทำความสะอาดฆ่าเชื้อเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกเหนือจากการดูแลป้องกันตนเอง ด้วยการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเสมอ การล้างมือบ่อยๆ การรักษาระยะห่างทางสังคม และสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ เมื่อเดินทางไปในสถานที่ต่างๆแล้ว ยังมีการปฏิบัติที่สำคัญอื่นๆ เช่น การรักษาความสะอาดจุดสัมผัสร่วม การเลี่ยงการเดินทางไปในจุดเสี่ยง หรือที่มีคนแออัด รวมทั้งมีสุขลักษณะที่ดี หมั่นสังเกตอาการป่วยที่ผิดปกติ เหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ควรปฏิบัติเพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรม จิตอาสาพระราชทานนะครับ เพื่อจะ ไปทำความสะอาด บริเวณสถานที่สาธารณะโดยเฉพาะที่ป้ายรถเมล์ที่นั่งหรือว่ามือจับมือหนรถเมล์ นะครับเพื่อให้เกิดความสะอาดและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ว่าให้พวกเราจิตอาสาเนี่ยออกไปช่วย ประชาชนเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วก็อุ่นใจ แล้วก็อยากจะ เชิญชวนด้วยว่าถ้า ใน ประชาชนหรือว่า คนที่มีจิตอาสาเนี่ยออกมาช่วยกันทำความสะอาดในส่วนที่เป็นสาธารณะเนี่ยก็จะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ย สะอาดปลอดภัยแล้วก็ประชาชนที่เดินทางมีความมั่นใจในการเดินทางครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทาง ไปลองเลย Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม
ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ข่าวดีมีให้ดู วันนี้เรามากันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกันค่ะ กับการฟังวิสัยทัศน์การดำเนินการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกันค่ะ
มหาวิทยาลัยเป้าหมายสำคัญก็คือเป็นคลังปัญญาเป็นที่พึ่งทางปัญญาของชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันตกที่มหาวิทยาลัยตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัย การขับเคลื่อนผลดำเนินการไปตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่วางไว้ทั้งหกด้าน ก็ถือโอกาสนี้นะครับนำเสนอผลการดำเนินงานแต่ละด้านตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเนี่ยนะครับปักธง สร้างความโดดเด่นหรือที่เรียกว่า flagship หรือเรือธงทั้งหลายของมหาวิทยาลัยที่จะสร้างความโดดเด่นด้านการอาหารและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยเองนะครับก็พยายามพัฒนาไม่ว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งโรงเรียนอาหารนานาชาติเพื่อจะรองรับการเรียนการสอนด้านหลักสูตรเชฟด้านหลักสูตรอาหารโภชนาการประยุกต์นะครับเป็นหลักสูตรอบรมสำหรับบุคลากรต่างๆภายในภายนอกที่สนใจในขณะเดียวกันเราก็วางแผนเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรโดยเฉพาะหลักสูตรท่องเที่ยวที่เป็นนักศึกษาเรียนด้วยภาษาอังกฤษพร้อม แต่เนื่องจากเรายังขาดทรัพยากรโดยเรื่องของโรงแรมที่เป็นห้องปฏิบัติการ เราก็เสนอแผนไปที่สำนักงบประมาณและผ่านกรรมาธิการรัฐสภาได้รับอนุมัติจากรัฐบาลในการสร้างอาคารปฏิบัติการด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมเพื่อให้นักศึกษาคณาจารย์มีห้องปฏิบัติการที่แท้จริงและที่สำคัญก็เป็นรายได้ของนักศึกษาระหว่างทำงานระหว่างเรียนและเป็นรายได้ของมหาวิทยาลัยเพื่อขับเคลื่อนนะครับเรื่องการท่องเที่ยวและการอาหารตลอดจนนั้นเองเราก็จะมีงานวิจัยด้านการอาหารเรามีตำรับอาหารเมืองเพชรยี่สิบตำรับเรามีสินค้าอาหารตอนนี้ให้นักศึกษาไม่ว่าหลักสูตรเชฟ หลักสูตรทางด้านการเกษตรเกษตรต้นน้ำเกษตรพืชเกษตรสัตว์รวมถึงเกษตรแปรรูปนะครับปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการโดยใช้หนังสือที่ว่านักศึกษาต้องเป็นนักปฏิบัติ ในขณะเดียวกันเราก็สร้างศูนย์เกษตรเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ทั้งพืชทั้งสัตว์สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกเพื่อเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติให้กับนักศึกษา และก็ผลผลิตทั้งหลายก็ถือโอกาสนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ให้กับประชาคมของเรานะครับในการเอาไปบริโภคในสองก็แจกจ่ายแล้วก็จำหน่ายให้กับสังคมภายนอกซึ่งถือว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ในภารกิจอันนี้เราก็ร่วมมือกับสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ของเพชรบุรีซึ่งกระจัดกระจายให้มันเป็นปึกแผ่นเดี๋ยวนี้เราก็มีสองสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์กลุ่มใหญ่ๆของเพชรบุรีร่วมกันในการพัฒนาเรื่องอาหารปลอดภัยเรื่องเกษตรอินทรีย์ส่วนในยุทธศาสตร์ที่สองนะครับยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยเองนะครับพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาภายใต้โรคระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กล่าวมาตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาเราก็พัฒนารูปแบบว่านักศึกษาเนี่ยครับไม่หยุดการเรียนก็เรียนทางออนไลน์เรียนทาง conference ส่งงานของครูบาอาจารย์ส่วนหนึ่งก็มาเรียนภายในแต่จนกว่า สถานการณ์จะดีขึ้นและก็พบว่าในช่วงของปลายปีเราก็สามารถเด็กก็สามารถกลับมาเรียนได้ในภาคเรียนที่สองแต่ตอนนี้สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่เป็นการท้าทายของสถาบันการศึกษาเราก็คุยกับคนของเราเสมอว่าทำให้ให้มหาวิทยาลัยเรานะครับให้ถือว่าวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสในการที่ท้าทายความสามารถเรื่องการจัดการศึกษา โดยปลุกระดมความคิดของคนของเราทั้งครูบาอาจารย์นักศึกษาว่าถ้าเราสามารถจัดการศึกษาเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้กับสังคมภายนอกได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สิ่งสำคัญอีกการหนึ่งที่มหาวิทยาลัยทำนะครับเรื่องของยุทธศาสตร์ที่สามเรื่องการพัฒนาท้องถิ่น เรื่องนี้นะครับโควิด สิบเก้า เข้ามา เราก็พัฒนาเครื่องมือฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงโรงพยาบาลที่มีหนังสือขอความช่วยเหลือจากเราส่วนในเรื่องของการพัฒนาครูนะครับพัฒนาครูมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและมหาวิทยาลัยทั้งหลายเนี่ยมีภารกิจสำคัญเรื่องการผลิตครู โจทย์ที่เราได้มาคือเราจะไปแหล่งผลิตครูที่ดีที่สุดได้ไหมเพราะฉะนั้นผลที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พัฒนาหลักสูตรจากครูห้าปีเป็นครูสี่ปีเด็กปีหนึ่งมาอยู่ในระบบหอพักพัฒนาทักษะวิชาชีพครูเพื่อให้เขามีความเป็นครูก่อนที่จะไปเป็นครูทั้งหลาย โดยเราทำงานร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนประถมมัธยมในเครือข่ายในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ส่วนอีกกลุ่มก็คือโรงเรียนกองทุนในหลวงรัชกาลที่เก้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีก็เป็นแห่งหนึ่งนะครับที่ดูแลทั้งหมดสิบ สิบสี่แห่งและก็ร่วมพัฒนาแล้วก็มีท่านองคมนตรีมาช่วยตรวจเยี่ยมให้คำช่วยเหลือให้คำแนะนำเราสามารถพัฒนาและผลิตบัณฑิตเพื่อตอบโจทย์ของครูโครงการครูทุนถิ่นตรงนี้นะครับครูตำรวจตระเวนชายแดนรวมถึงครูกองทุนได้ไปถึงห้าสิบเอ็ดคนและห้าสิบเอ็ดคนนี้สำเร็จการศึกษาไปหมดแล้วก็ไปทำงานและแบบนี้ก็ได้รับความชื่นชมว่าเด็กเหล่านี้นะสามารถพัฒนาตนเองและพัฒนาการศึกษาแทนพวกเราได้และที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับมหาวิทยาลัยเข้าของ World Ranking ก็คือ Green University World Ranking มหาวิทยาลัยสีเขียวเราเข้ามาสองปีเตรียมการหนึ่งปีและบัดนี้นะครับในปีที่ผ่านมานะครับเราก็เป็นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏและอันดับที่ร้อยกว่าของโลกและอันดับที่สิบสี่ของประเทศไทย เราพยายามจะผลักดันให้เป็นหนึ่งในร้อยของโลกให้ได้ แล้วก็ในเรื่องของระดับประเทศไทยก็เช่นเดียวกันผมคิดว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับของสังคมและประชาคมภายในมหาวิทยาลัยชุมชนท้องถิ่นนะครับก็เข้ามาใช้บริการของมหาวิทยาลัยตามปรัชญาและความเชื่อที่ว่าเราจะเป็นสถาบันคุณธรรมนำความรู้เป็นสถาบันคลังปัญญาของท้องถิ่นเป็นสถาบันที่มีความโดดเด่นด้านการอาหารและการท่องเที่ยวเป็นมหาวิทยาลัยที่บริหารจัดการด้วย Good Governance และมีภูมิทัศน์ที่เป็นที่ยอมรับติดอันดับของโลกต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง